อย่าปล่อยให้ร่างกายตกอยู่ในความเสี่ยงจากภูมิคุ้มกันตก เสี่ยงโรคไข้หวัดใหญ่ ยิ่งภูมิคุ้มกันต่ำ เชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ก็จะยิ่งเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย และอาจเกิดอาการแทรกซ้อนอื่นๆตามมา เสี่ยงโรคภูมิแพ้ เมื่อต้องเจอทั้งฝุ่นและมลภาวะทุกวัน ก็อาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายอ่อนแอ จนเกิดทนไม่ไหว คัน เคือง น้ำมูกไหลได้ตลอดเวลา เสี่ยงภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ ทำให้เป็นไข้หวัดบ่อยๆ ท้องเสียง่ายหรือท้องเสียเรื้อรัง เป็นโรคเชื้อราบนผิวหนังบ่อยๆ ผื่นขึ้นง่าย เสี่ยงโรคแพ้ภูมิตัวเอง ความเครียดเพิ่มปัจจัยความเสี่ยงโรคแพ้ภูมิตัวเอง ที่ภูมิคุ้มกันจะย้อนกลับมาทำลายเนื้อเยื่อจนเกิดการอักเสบเรื้อรัง เสี่ยงโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์อีกหนึ่งโรคร้ายจากภาวะภูมิคุ้มกันจะย้อนกลับมาทำลายเนื้อเยื่อ ทำให้มีอาการอักเสบรุนแรงของข้อ โดยเฉพาะข้อนิ้วมือ ข้อนิ้วเท้า เสี่ยงโรคตับอักเสบ ภูมิคุ้มกันต่ำ ทำให้เราติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีได้ง่าย และเสี่ยงต่อการที่ร่างกายจะจัดการกับเชื้อไวรัสไม่ได้ ซึ่งอาจส่งผลให้เป็นโรคตับแข็งและมะเร็งตับ เสี่ยงโรคหัวใจ การติดเชื้อไวรัสเนื่องจากภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรง ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่เกี่ยวกับโรคหัวใจ โดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจ เสี่ยงโรคมะเร็ง ภูมิคุ้มกันต่ำก็ทำให้เสี่ยงเป็นโรคมะเร็งได้มากขึ้นด้วยค่ะ เพราะเมื่อเซลล์ก่อมะเร็งเริ่มก่อตัว ระบบภูมิคุ้มกันที่มีอยู่น้อยนิด ไม่สามารถต่อต้านหรือทำลายเซลล์ร้ายได้ เพราะสุขภาพต้องเจอแต่เรื่องเสี่ยงๆ ทั้งไวรัส สภาพอากาศ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มลภาวะ และเสี่ยงต่อความเครียด ที่ล้วนแล้วทำให้ภูมิคุ้มกันตก และง่ายต่อการถูกรุกรานจากเชื้อโรค เราต้องช่วยสุขภาพร่างกาย ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และอย่าลืม หาตัวช่วยที่เพิ่ม เสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง เอินเวย์ได้คัดเลือกสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเน้นการเร่งซ่อมแซมฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เสริมสร้างม้ามให้แข็งแรง ซึ่งม้ามมีหน้าที่สร้างเลือดและพลังชี ปรับความสมดุลของร่างกาย เร่งสร้างภูมิคุ้มกันเชิงบูรณาการ เพื่อเป็นเกราะป้องกันของร่างกาย การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า